พนาศิลามรณะ ที่นี่คือพนาศิลามรณะอย่างนั้นเหรอ ที่แห่งนี้นั้นไม่ธรรมดาเลย มันมีรูปแบบค่ายกลที่ทรงพลัง ซึ่งทำให้ข้าไม่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ กระทั่งยังมีสัตว์อสูรมากมาย ถ้าหากผ่านตรงนี้ไปได้แล้วก็ผาคนโฉด ทำไมคนของสำนักมารรัตติกาลยังไม่ออกมาล่ะ ข้าอยากเห็นนักวสิทธิเอกของสี่ผู้พิทักษ์มีนิสัยยังไง ผู้คนมากมายขนาดนี้ ดูเหมือนว่าข่าวที่ข้าได้ยินมาจะเป็นความจริงสินะ เจ้ารู้จักศิษย์เอกของสี่ผู้พิทักษ์ไหม ข้ารู้จักศิษย์เอกของโยหมิงเติง เขาคือโยถงหาน ว่ากันว่าโยหมิงเติงอายุมากกว่า300 ปีแล้ว หลีกไป อย่าเข้ามารบกวนข้านะ เสียงนี้มันซุนหวูไม่ใช่เหรอ จ้านเฟิงอย่าลิอาจคิดจะโจมตีข้า ไม่เช่นนั้นข้าจะบอกให้ทุกคนรู้เรื่องที่หมู่เกาะสังหารอมตะทำอะไรลงไป ทำไมพวกเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ แม่นางซุนหวูเจ้าอย่าพูดพล่อยๆไปเลย ไม่เช่นนั้นมันอาจจะนำภัยพิบัติมาสู่ตัวเจ้าได้นะ ข้าเข้าใจแล้วเจ้ามีแผนการที่จะปิดปากข้าอย่างนั้นสินะ เร็วเข้ารีบมาเร็วเข้า คนหมู่เกาะสังหารอมตะจะสังหารข้าเพื่อปิดปากข้า แม่นางซุนบูข้าคิดว่าเจ้ากำลังเข้าใจบางอย่างผิดไปนะ ข้าไม่ได้ต้องการจะทำอันตรายแก่เจ้าเลย ทุกท่านข้ามีนามว่าซุนวูและเป็นหนึ่งในศิษย์ของเทพสตรีเพียวเหมียวแห่งยอดเขาสายหมอก ในวันนี้ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับตัวของข้า เจ้าพวกบัดซบนี้เป็นผู้คนของหมู่เกาะสังหารอมตะ ผู้นำของมันชื่อว่าจ้านเฟิง ลงมือเลย พวกท่านช่วยนำเรื่องนี้ไปบอกกับอาจารย์ของข้าด้วย จ้านเฟิงเจ้าคิดว่าข้าเป็นข้าคนเดิมที่พ่ายแพ้ให้กับเจ้าในดินแดนตาประทับสวรรค์อมตะอีกอย่างนั้นหรอ ปาดยุทธทุ่งที่5อย่างนั้นหรอ เจ้าคิดว่าจะสามารถเอาชนะข้าได้อย่างนั้นเหรอ แม่นางซุนวูดูเหมือนว่าพลังปราดยุทธทุ่งที่5ของเจ้าจะยังไม่คงที่นะ จ้านเฟิงเจ้าลืมไปแล้วอย่างนั้นเหรอว่าเจ้าพ่ายแพ้ให้กับศิษย์น้องอูฉิงนะถ้าหากเขาอยู่ที่นี่เจ้าคงไม่กล้าโอหังถึงเพียงนี้หรอกอูฉิงอย่างนั้นเหรอเจ้าคิดว่าคนอย่างข้าจะกลัวมันอย่างนั้นเหรอไร้สาระสิ้นดีถ้าหากข้าพบมันอีกครั้งข้าจะจัดการมันซะ